กราบสวัสดีครับผม พบกับผมออฟเช่นเคยนะครับในช่องมือใหม่หัดแกะกล่องนะครับ วันนี้เราก็มีพัสดุปริศนามาส่งอีกแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมหยิบให้ดูนะฮะ ชึบนี่เลยครับผมอ่า กล่องดูดีเลยทีเดียวใช่ไหมฮะอันนี้ส่งโดย Flash Express เจ้าเดิมนะครับ ซึ่งผมก็ดีใจนะฮะตอนที่เห็นกล่องมุมนี้นะครับ เห็นไหมดูดีเลย แต่ว่าแต่ว่า พอผมเห็นมุมนี้ฮะใจแป้วอีกแล้ว คือดูเนี่ยดูจากการบุบเนี่ยดูเหมือนไม่มีอะไรมากฮะแต่ว่ารอยเนี่ย เหมือนถูกเจาะเลยอะใช่ไหม เนี่ยเหมือนถูกเจาะเลย แล้วของข้างในผมมันจะเป็นยังไงบ้างเนี่ย เดี๋ยวมาลองลุ้นดูกันฮะ มีอะไรให้ลุ้นตลอดเลยนะ เออเรื่องการเจาะกล่องเนี่ยเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าคือร่องรอยของการเจาะกล่องหรือเปล่าถ้าใครทราบลองบอกหน่อยนะครับ แต่เรื่องการเจาะกล่องเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องใหม่เนาะในไทย เราเห็นกันแบบ บ่อยมากนะครับ ผมก็เลยงงว่าเอ๊ะเขาเจาะทำไม บางทีเขาก็บอกว่าอ๋อเจาะเพื่อเช็คว่าของข้างในเป็นยังไงมีวัตถุอันตรายไหมแต่ก็แบบ บางทีผมก็มองว่าเหมือนเขาละเมิดไปนะละเมิดแบบบางทีมันเป็นของส่วนตัวนู่นนี่นั่น และเจาะไม่ได้เจาะธรรมดาบางทีเจาะแล้วของเสียหายเงี้ยมันจะเป็นยังไงนะฮะแต่ก็นั่นแหละนะครับ เราเริ่มต้นคลิปด้วยการฟาดงวงฟาดงามมันก็คงจะไม่ถูก เดี๋ยวเรามาลองลุ้นกันก่อนว่าของมันรอดหรือเปล่านะครับ ชึบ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 ดูกันซิว่ามันคืออะไร กล่องไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ไซส์ค่อนข้างมาในทรงที่เราคุ้นเคยเนาะเออ ชึบชึบชึบ โป๊ะ อืม ฟืบ นี่เลย นี่นะฮะของที่อยู่ข้างในคือถ้าดูจากร่องรอยตรงนี้ครับที่เจาะเนี่ยมันทะลุมาเลยนะแต่ว่าของข้างในห่อมา ค่อนข้างดูแน่นหนานะฮะไม่น่าจะได้รับ damage อะไร ก็โอเคไปเนาะ มา อึ๊บ ทีนี้ เรายกมันออกมาดูว่ามันคืออะไร ชึบ โอเค มีการห่อ bubble อีกชั้นเนี่ยแหละฮะคือการห่อที่ผมค่อนข้างอุ่นใจนะครับเป็นการห่อในแบบที่คุ้นเคยนะก็คือ มันจะเป็นอย่างเงี้ยเราจะเห็นแล้วว่ามันมีกล่องน้ำตาลอยู่ใช่ไหมฮะเออแต่ว่าเขาก็มีการห่อ bubble มาอีกชั้นห่อใส่ด้วยกล่องไปรษณีย์อีกชั้นหนึ่งนะครับซึ่งตรงเนี้ยผมถือว่ามันช่วยให้แบบนักสะสมอุ่นใจไงเพราะยังไงแล้วของเรา protect ไว้มันดีกว่าเยอะฮะ ชึบ เออแล้วก็วันนี้นะครับผมเดี๋ยวหลังจากผมถ่ายคลิปนี้ไปเนี่ยเราจะมีโดนหรือไม่โดนนะครับวันนี้มีโดนหรือไม่โดนเนี่ยถึงสองคลิปเลยก็คือ ซิลวี่ใช่ไหมชื่อว่าซิลวี่เนาะแล้วก็ตัวโลกินะครับจากซีรีส์เรื่องโลกินะครับสองตัวละครสองคลิปเลยในเวลาหนึ่งทุ่มตรงนะครับกับเวลาสามทุ่มนะครับจะแยกออกเป็นสองคลิปเนาะส่วนตอนนี้เราก็ดูการเขาเรียกว่าแกะกล่องปริศนาไปก่อนนะครับผมช่วงนี้เนี่ยของจะมาถี่หน่อยเพราะว่าของอะไรที่ผมสั่งๆมาเนี่ยมันเริ่มทยอยออกมาแล้วนะฮะ โอเค ชึบ ชึบ อ่าในที่สุดก็มาสักทีนะครับกับเจ้า Iron Man Mark แปดสิบห้า นะครับคนทั่วประเทศไทยน่าจะได้เล่นกันเกือบหมดแล้วนะสำหรับสาย Iron Man นะครับผมเองก็น่าจะเป็นช่อง YouTube ช่องท้ายๆหรือไม่ก็ช่องสุดท้ายเลยที่ได้ทำรีวิวเจ้าตัวนี้นะครับได้มาล็อตสุดท้ายเลยจริงๆเนี่ยผมจะได้มาล็อตที่สองนะครับแต่ว่าช่วงนั้นยังไม่ว่างถ่ายรีวิวก็เลยขอเลื่อนกับทางร้านไปก่อนขอรับเป็นล็อตที่สามแทนก็เลยเนี่ยแหละเพิ่งได้มานะครับผม ราคา pre-order ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน นะครับผมไม่ได้มาในแบบราคาตลาดเหมือนที่ทุกคนได้ในตอนนี้นะ เพราะว่าผม pre-order เอาไว้นะครับ สภาพกล่อง โอเคนะผ่านไม่มีรอยขีดข่วนอะไรนะครับ ผมเองเนี่ย อาจจะติดกับ Hot Toys มากเกินไปเพราะว่ายอมรับว่าพอมาเล่นงานปั้นปุ๊บเราก็จะเวอร์เวอร์เนาะเวลาเขาส่งมาทั้งกล่องน้ำตาลเงี้ยเหมือนเขาเอากล่องน้ำตาลเนี้ยแล้วก็แปะป้ายชื่อแล้วก็ส่งมาเลยนะครับผมแต่ว่าจริงๆแล้ว ถ้าให้พูดกันตามตรงเมืองนอกเองเนี่ยกล่องพวกนี้มันก็คือกล่องพัสดุครับผมอืมถ้าเราไม่ได้ซีเรียสที่จะต้องเก็บอะไรกล่องพวกนี้มันก็ไม่ได้จำเป็นสักเท่าไหร่เนาะแต่ว่าบ้านเราก็มีจำนวนคนไม่น้อยเหมือนกันที่ซีเรียสกับกล่องน้ำตาลนี้อยากให้ protect ให้มันออกมาดูดีหน่อยทำให้หลายคนอาจจะรับไม่ได้เวลาแบบ เข้าใจไหมฮะว่าแบบแปะ แปะแบบแปะชื่อที่อยู่ส่งแล้วก็ส่งมาทั้งอย่างนี้เลยบางคนก็อาจจะรับไม่ได้นะครับผมแล้วก็ผมว่าหลักๆเนี่ยที่ทำให้คนไทยมีนิสัยประมาณนี้นะเป็นเพราะว่าขนส่งบ้านเราเองหลายๆอย่างไม่ค่อยเขาเรียกว่าไงไม่ค่อยรับผิดชอบไม่ค่อย protect ของเท่าไหร่ตัวผมเนี่ยเคยอยู่รัสเซียมาซึ่งหลายๆท่านก็จะรู้สึกว่าแบบรัสเซียเนี่ยมันโหดสัตว์รัสเซียอะไรแบบนี้ใช่ไหมมันน่าจะแบบ เขาเรียกว่าไงมันน่าจะโหดร้ายป่าเถื่อนทารุณแต่เชื่อไหมฮะว่าตลอดห้าปีที่ผมอยู่ที่นั่นผมสั่งของเล่นผมสั่งของนู่นนี่นั่นทุกอย่างนะครับกล่องเนี่ยเขาห่อมาแบบปกติแบบเขาเรียกว่าไงอะห่อมาแบบอารมณ์แบบไม่ได้ห่อแน่นหนาไม่ได้ protect ไม่ได้มี bubble อะไรเลยนะแต่เชื่อไหมครับว่าสภาพกล่องคือกริบของไม่มีเละไม่มีพังเลยฮะตลอดห้าปีที่ผมอยู่ที่นู่นนะผมอยู่ตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม ถึง สองพันสิบแปด มั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับอืมเชื่อไหมว่าของทุกครั้งนะครับที่ผมสั่งจากคนรัสเซียเองเนี่ยส่งกันภายในประเทศเองหรือแม้แต่กระทั่งประเทศใกล้ๆส่งมาประเทศรัสเซียเนี่ยของไม่มีเสียหายเลยแม้แม้ว่าทีแรกผมจะเหวอนะตอนนั้นผมสั่งฮอตทอยจากที่นู่นไปใช่ไหม ผมแกะกล่องมาเขาไม่มี bubble อะไรมาเลยผมแบบเฮ้ยของเป็นอะไรปะวะสรุปไม่เป็นอะไรเลยครับกล่องน้ำตาลเขาข้างนอกเนี่ยกล่องไปรษณีย์เขาครับกริปคมทุกมุมนะครับแล้วก็ข้างในแม้ไม่ห่อ bubble ก็ไม่เป็นอันตรายอะไรเลยนะฮะเออนั่นแหละมันก็เลยทำให้คนบ้านเราเนี่ยเลยมีนิสัยว่า ต่อให้มีกล่องน้ำตาลอย่างเงี้ยก็ยังอยากให้ห่อ protect มาอีกชั้นเพราะว่าเราไม่ไว้ใจในเรื่องการขนส่งของบ้านเรานั่นเองที่มักจะมีประวัติที่ไม่ค่อยดีนะครับอืมก็ประมาณนี้กันแล้วกันก็ทำให้หลายๆร้านก็ปรับตัวจริงๆ Hot Toys ไม่ค่อยมีปัญหาอยู่แล้วเพราะว่า Hot Toys ส่วนใหญ่นะถ้าเป็นคนที่รู้กันเนี่ยเขามักจะ เนี่ยต่อให้มีกล่องน้ำตาลอย่างนี้เขาก็จะห่อ bubble แล้วก็ใส่กล่องไปรษณีย์มาอีกทีนึงแต่กับงานปั้นเนี่ยก็น่าจะเป็นอีกมิติที่มองต่างออกไปเพราะว่าพอผมได้มาลองเล่นแล้วก็เลยพอที่จะเข้าใจธีมของเขาแล้วว่า เขาคือการที่เวลาส่งเขาก็ส่งทั้งกล่องน้ำตาลแบบนี้เลยเพราะว่านั่นแหละคือ mindset mindset จริงๆของมันมันก็คือกล่องไปรษณีย์อยู่แล้วนะไอ้กล่องน้ำตาลพวกนี้คือกล่องไปรษณีย์อยู่แล้วมัน protect ของอยู่แล้วนั่นเองนะครับผมมันก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ผมแบบ ทีแรกอึ้งอึ้งเวอร์เวอร์ใช่ไหมตอนที่งานปั้นมาเมื่อคลิปที่แล้วแบบเฮ้ยไม่มีกล่องอะไรมาเลยหรออะไรอย่างนี้ทีนี้ก็พอจะเข้าใจธรรมชาติบ้างแล้วนะครับแต่ถึงแม้จะเข้าใจธรรมชาติยังไงผมเองก็ ยังไม่ค่อยไว้ใจขนส่งในไทยอยู่ดีนะอันนี้พูดกันตามตรงเพราะว่าผมซื้อของเล่นเป็นประจำและซื้อบ่อยค่อนข้างที่จะแบบ เจอปัญหาหลากหลายอย่างอาจจะไม่ได้เจอเคสหนักๆแบบเพื่อนๆพี่ๆหลายคนนะครับแต่ก็มีเจอบ้างมีเจอบ้างเล็กๆน้อยๆกล่องยับของมายับโอ้โหเรียกว่าเจอมาสารพัดสารเพเหมือนกันมันก็เลยทำให้เราเลยมี mindset อีกแบบนึงเนาะว่าเวลา protect เวลาห่อเนี่ยห่อมาให้เต็มที่เลยไม่ต้องกลัวว่าเราจะแกะลำบากครับห่อมาเลยอะไรประมาณนี้นะครับผมเออก็ประมาณนี้กันแล้วกันเดี๋ยวรีวิวเดี๋ยวรอชมกันนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวอาทิตย์นี้จะโฟกัสไปกับการทำรายการมือใหม่หัดเก็บรถเหล็กก่อนนะครับผมอืมก็เนี่ยจะเป็น เจ้านี่นะครับผมมีสองคันนะครับน่าจะทำพร้อมกันเลยนะนี่มีสองคันนะครับก็เป็นอ่ารุ่นเลยนะ Ferrari สองห้าศูนย์ จี ที โอ นะครับผมเป็นสายรถคลาสสิกนะครับผมอืมก็เดี๋ยวทุกคนน่าจะได้ดูกันแหละถ้าทำทันนะถ้าทำทันต้องบอกก่อนถ้าทำทันจะได้ดูกันในวันอาทิตย์นี้เลยทั้งสองคันนะครับส่วนอาทิตย์หน้าเนี่ยจะยกให้เป็นคิวของ Iron Man Mark แปดสิบห้า แต่ถ้าเกิดอะไรฉุกเฉินเนี่ยก็อาจจะต้องมีการเลื่อนต่อไปนะครับเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยคิวทำคลิปค่อนข้างแน่นเลยไม่ว่าจะเป็นเนี่ย แกะกล่องพัสดุปริศนาอย่างนี้ทำพรีวิวโดนหรือไม่โดนแล้วก็ถ่ายรีวิวอีกก็เลยอาจจะมีล่าช้าบ้างแต่ไม่อยากให้มันล่าช้านะเพราะว่า ในหัวผมเนี่ยตอนนี้คิดไว้แล้วว่าอาทิตย์นี้เกี่ยวกับรถเหล็ก อาทิตย์หน้าไอออนแมนส่วน อาทิตย์สุดท้ายของเดือนเนี่ยมันจะเป็นฮาโลวีน ผมอยากจะเอาตัวที่เกี่ยวข้องกับฮาโลวีนมารีวิวไง เออ นั่นแหละนะครับผมก็ประมาณนี้ก็แล้วกัน เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าทันหรือเปล่า ส่วนตัวที่ทุกคนรอคอยมานานบอกเลยครับว่าผมจะจัดเต็มแน่นอน ถึงแม้ว่าเราจะเป็นช่องท้ายๆในประเทศไทยที่ได้ทำก็ตามนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย